นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธัง ธัมมังสังฆังนะมัสสามิ น้อมใจกราบบูชา พระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบขอกราบองค์ครูบาอาจารย์พระมหาเถระ พระเถรานุเถระคณะสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปทุกท่าน ไม่พรนะญาติโยม เจ้าภาพนะ ทุกท่านทุกคนเชิญนำมือลงนั่งสบาย ให้เราฝึกใจสงบนะพร้อมกับการฟังธรรมะ หายใจเข้าให้รู้หายใจสบายหายใจออกให้รู้ให้ใจสบาย นะคืนนี้เป็นคืนที่3ของการบำเพ็ญบุญกุศลพิเศษ ให้กับเตี่ยเทิดภูมิใจดี เตี่ยเทิดภูมิเป็นคนดีมาก ดำเนินชีวิตที่ประเสริฐนี้ตาม ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตามคำสั่งสอนของพระบาทสมเด็จ มหาภูมิพลอดุลยเดช เอาธรรมะนำการดำเนินชีวิต เอาความถูกต้องดำเนินชีวิตที่ประเสริฐ ได้บำเพ็ญบารมีพร้อมกับภรรยา ที่พากันเอาธรรมะนำชีวิตพร้อมด้วยลูกๆสังขารร่างกายของมนุษย์เรา ที่กำลังก้าว ไปตามอายุไขส่วนใหญ่มันก็ไม่เกิน100 ปี นะเพราะอันนี้แหละคือธรรมะ เป็นสภาวธรรม ที่มันไม่ใช่นิติบุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ธรรมะจึงเป็นความถูกต้อง ให้เราเข้าใจธรรมะที่เป็นสภาวธรรม ที่ไม่ใช่นิติบุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน การเกิดมาเป็นมนุษย์ให้เรามีความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจที่ถูกต้อง และปฏิบัติให้ถูกต้อง เรามาเอาธรรมะเป็นการนำชีวิต เอาความถูกต้อง นำชีวิตเอาความเป็นพุทธะนำชีวิต พุทธะนะก็คือปัญญา ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พุทธะจึงเป็นความถูกต้อง นะพุทธะคือเวลาที่ถูกต้อง มนุษย์เราต้องนอนอย่างน้อยนะ6 ชั่วโมง อย่างมากก็ไม่เกิน8 ชั่วโมง เวลาที่เราตื่นอยู่ เราต้องเอาธรรมะเป็นหลัก เอาธรรมะเป็นการดำเนินชีวิต ธรรมะคือความถูกต้อง ธรรมะคือเวลาที่ถูกต้องของเรา เรามายกเลิกตัวยกเลิกตน เรายกเลิกตัวยกเลิกตน เราจึงจะมีความสุขนะ การเรียนหนังสือการศึกษาของเราตั้งแต่อนุบาล จนถึงปริญญาตรีโทเอก ก็เพื่อให้เราเป็นผู้รู้นะมีสัมมาทิฏฐิ ที่มีความเห็นถูกต้องมาพัฒนาจิตใจ และพัฒนาวัตถุสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน ท่านจึงเรียกว่าทางสายกลาง ทุกคนให้พากันเข้าใจอย่างนี้นะ ทุกคนพากันมารับผิดชอบตัวเอง คนใหม่ก็มารับไม้ผลัดจากคนเก่า คนเก่าก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับคนใหม่ ยกเลิกสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง มีความสุขในการดำรงชีวิตที่ประเสริฐ ในโลกนี้นะ มีอะไรที่มากมายให้เราได้ศึกษา ให้เราได้เรียนรู้ ให้ทุกคนพากันเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจ มันไม่มีจุดยืน เราจะเอาสิ่งแวดล้อมเป็นที่ตั้งนะมันไม่ได้ เพราะยังไม่ใช่ความถูกต้อง เราจะได้มีหลักมีจุดยืนนะ เพราะความชอบกับความไม่ชอบนะ มันเป็นความหลงของเรา เป็นความหลงของทุกๆคน เราต้องเอาความถูกต้อง เราต่างก็รู้นะจากใจของตัวเองนะดีกว่าทุกคน เราเกิดมาเป็นมนุษย์คือผู้ที่ประเสริฐปรับตัวเองเข้าหาธรรมะ ปรับตัวเองเข้าหาเวลา มนุษย์คือคนที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องมีสติมีสัมปชัญญะ เป็นผู้รู้เป็นพุทธะเป็นชีวิตที่มีความอบอุ่น เป็นบุคคลที่ไม่ฟุ้งซ่าน ในชีวิตประจำวันของเราให้ถือว่า คืออริยมรรค ดำเนินชีวิตด้วยพุทธะเห็นคุณค่าในความถูกต้อง อย่าปล่อยใจ ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง กายวาจา ของเราที่มันเผลอไป กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง สติสัมปชัญญะนะ ผู้รู้ต้องมีในปัจจุบัน นะเป็นสิ่งที่สำคัญ ใจของเรานะมีความหลงมาก มีตัวมีตนมากนะ มันเลยหยาบนะมันเลยแข็งกระด้าง ทุกคนต้องพากันมีสัมมาทิฏฐินะ รู้นะ จากตัวของเรา กับการทำงาน การเดินการยืนการนั่งการนอน กับการคิดอะไรอยู่ หายใจเข้าให้มีความสุข กับการหายใจเข้าของเรา หายใจออกก็ให้มีความสุขกับการหายใจออก รู้ทุกอย่างว่ามันไม่แน่ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นสภาวะธรรม ที่เราเข้าใจอย่างนี้ เพราะปัจจุบันเป็นข้อสอบ และเป็นคำตอบอยู่ในตัวอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ รู้ว่าปัจจุบัน เราจะคิดไม่ได้แล้ว รู้ว่าปัจจุบันเราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้แล้ว รู้ว่าปัจจุบันนี้เราต้องหยุดการกระทำของเรา ไม่ทำไม่พูดไม่พูดไม่คิดนะ มันทำไม่ได้ ปัจจุบันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกของเรา มีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการบริโภค ทรัพย์สมบัติ นะไปพร้อมๆกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพุทธะอย่างนี้นะ เมื่อก่อนเราทำงาน เรายังไม่เข้าใจ ทำงานก็เพราะว่าความจำเป็น เรียนหนังสือไปเพราะว่าความจำเป็น นะแต่เรามารู้นะ อย่างนี้ท่านเรียกว่าเราไม่รู้จักอริยสัจทั้งสี่ มันเลยนะ ทำให้เราเป็นโรคเครียดโรคจิตโรคประสาท ทุกคนนะ ไม่ต้องไปแก้ใครนะ ต้องมาแก้ที่ตัวเอง การแก้ไขคนอื่นนะท่านเรียกว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ให้เราเข้าใจนะข้าราชการ ก็จะไปแก้ที่คนอื่นเป็นนักการเมือง ก็พากันไปแก้ที่คนอื่น ไม่เห็นมีใครนะ ที่จะกลับมาแก้ตัวเราเองเลย ความถูกต้อง ที่เป็นธรรมะคือการที่เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองนะ มีความสุขกับการประพฤติมีความสุขกับการปฏิบัติ เราเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้ง ชีวิตมันเลยมืด มันเลย สนิท นะ ความเป็นพุทธะ มันเลยเกิดขึ้นกับเราไม่ได้ เพราะความหลงนี่แหละชีวิตของเรามันจึงเป็นอย่างนี้ เราทุกคนต้องพากันเข้าใจ ทุกคน พากันช่วยเหลือตัวเอง ไม่ต้องคอยการช่วยเหลือจากใคร เรามีอายุเกิน7 ขวบขึ้นไป เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองพ่อแม่ เขาก็ให้สิ่งที่ประเสริฐ ให้กับลูกกับหลาน เรามาเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้ง มันเลยเป็นอบายมุขเป็นอบายภูมิ เป็นความเสื่อมเป็นสีดำเป็นสีเทา เราเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้งเรียกว่าทุจริตนะ เอาตัวเอาตนมันคือความทุกข์ นะทุกคนนะ ต้องจำไว้ นะเรียกว่ากฎหมายบ้านเมือง ศีลสมาธิปัญญาให้เรารู้ว่า เขามีกฎหมาย เพื่อเอามายกเลิกตัวยกเลิกตนนะ เรามีศีลก็เพื่อมายกเลิกตัวยกเลิกตน นะ เมื่อเราไม่ยกเลิกตัวไม่ยกเลิกตนนี่แหละ มันจึงเป็นความทุจริต มันจึงเรียกว่าไม่สุจริต ศีลมันก็เกิดขึ้นกับเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นผู้ที่มีศีล งั้นการทำสมาธินะก็เพื่อ ไม่มีตัวไม่มีตน หายใจเข้า ก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป หายใจออกก็เพื่อไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ปัญญาที่รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งปวงเขาก็ดับไปเป็นธรรมดา รู้อนิจจังรู้ทุกขังรู้อนัตตา เนี่ยธรรมะต้องนำชีวิตของพวกเราไปอย่างนี้ทุกคน ต้องทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ บ้านเราเมืองเรา นะปัจจุบันก็มีแต่โกงกินคอร์รัปชัน เพราะเรามีความเห็นไม่ถูกต้องความเข้าใจที่มันยังไม่ถูกต้อง เตี่ยเทิดภูมิใจดี มาจากถิ่นฐานทุรกันดาร เป็นลูกของชาวบ้าน ที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ดีสุดท้าย จึงได้เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นหลัก นะ ผู้ที่ละสังขาร นะ แล้วก็แล้วไป ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องมามีความเห็นที่ถูกต้อง ความเข้าใจถูกต้อง เพราะ เอาตัวเอาตนนี่แหละ ชีวิตของเรามันเลยไขว้เขว นำความทุกข์ให้กับตนเองนำความทุกข์ให้กับคนอื่น ผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เราเอาตัวตนเป็นที่ตั้งเนี่ยมันไม่ได้ เราจะไปส่งไม้ผลัดให้กับลูกกับหลานได้อย่างไร การพัฒนาจิตใจ เราต้องพัฒนาทั้งวัตถุ นะพัฒนาทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันจึงจะเกิดทางสายกลาง จึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ศีลจึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสมาธิจึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม ปัญญาความดับทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม เราต้องทำอย่างนี้ปรับตัวเองเข้าหาธรรมะ ปรับตัวเองเข้าหาเวลา วันหนึ่งก็ต้องนอน 6-8 ชั่วโมง ชีวิตที่มีความสุขคือเรายกเลิกตัวยกเลิกตน มันจึงจะถูกต้อง เราไปเอาตัวเอาตนนี่มันไม่ฉลาดนะ เราอย่าไปหลงประเด็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็รู้หมดแล้วนะ เรียนมาหมดแล้ว นะ แล้วก็ขอ นะ ความอร่อยอร่อยจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสลาภยศสรรเสริญก่อน นะความคิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าความประมาท ความหลงความเพลิดเพลิน นะ จน นะเขาต้องมาประชุมเพลิงให้กับเรา ไอ้ความคิดอย่างนี้ความหลงความเพลิดเพลินนะ มันก็แก่ก็เฒ่าชราสุดท้าย มันเลยเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรี พระพุทธเจ้าบอกว่า ใจของเราทุกคนเนี่ยมันคิดได้ทีละอย่าง เราต้อง ยกเลิกตัวยกเลิกตนเป็นพุทธะ นะถ้าเราเอาตัวเอาตนนะพุทธะมันเกิดขึ้นกับเราไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เราตรึกในกาม ความคิดที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ความตรึกในพยาบาทคือความไม่พอใจ ใจของเราอย่าไปคิดนะ แม้แต่มันคิดแล้วเราก็อย่าไปตามเขา พุทธะนะเราต้องมากั้นไว้เบรกไว้ รถยนต์นะที่ดีมันต้องมีเบรก มนุษย์เราที่มีปัญญามันก็ต้องรู้จักเบรกรู้จักอดรู้จักทน มีเบรกมันยังไม่พอนะ มันก็ต้องมีคันเร่ง รู้ว่า อันนี้มันไม่แน่ไม่เที่ยง อันนี้มันไม่ถูกต้อง ความคิดอย่างนี้นะคิดไม่ได้แล้วก็ต้องหนีไป หนีจากความคิดเก่าๆหนีจากเรื่องเดิมๆหนีจากสิ่งแวดล้อมเก่าๆไม่ต้องไปหมกมุ่นครุ่นคิดกับมัน นะรู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยสัมมาทิฏฐิ ทุกคนต้องดับทุกข์ได้ถ้าเรามายกเลิกตัวยกเลิกตนนะ เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ดับทุกข์ได้เป็นคนแก่ก็ดับทุกข์ได้ เป็นนักบวชผู้ไม่บวชก็ดับทุกข์ได้ เหมือนกับอาหารนี่แหละ ใครบริโภคก็ดับทุกข์ได้เหมือนกันหมด ใครกินมันก็อิ่ม มันอยู่ที่เรามีสัมมาทิฏฐิที่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ที่เป็นปัจจุบัน ศาสนาคือธรรมะนะธรรมะคือศาสนา เราต้องมายกเลิกตัวยกเลิกตน นะจึงจะเข้าถึงศาสนา ถึงความถูกต้อง ศาสนาจึงเป็นสากลนะ นะที่ยกเลิกตัวยกเลิกตน เขาก็มีกันหลายชื่อ นะทุกศาสนาเป็นการยกเลิกตัวยกเลิกตน เหมือนกับเรื่องของวัตถุนะ เขาก็ต้องสมมุตินะว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพื่อนำมาใช้ให้ถูกต้อง สมมุติว่าชื่อนั้นชื่อนี้ ภาษาของมนุษย์นะก็มีภาษาให้เรียกขาน สัตว์เขาก็มีภาษา งั้นการที่เรามาร่วมรวมกัน นะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราเอง ที่ทำให้เรากลับมารู้จักอริยสัจทั้งสี่ นะ แก่เพื่อนมนุษย์ เพื่อนแก่เจ็บตาย เป็นการมอบสิ่งที่ดีๆให้กับตนเอง มอบบุญมอบกุศลให้กับผู้วายชน การจัดงาน เรียกว่าพิธีส่งบุญส่งกุศลการบำเพ็ญบุญกุศล ให้ทุกคนพากันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องการมารับจ็อบ หรือการจัดงานคอนเสิร์ตพิธีกรรมพิธีการ แต่เป็นโครงสร้างที่ประเสริฐ ที่เรามารู้นะเป็นพุทธะรู้ผิดรู้ถูกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้ดีรู้ชั่วรู้อันไหนเป็นประโยชน์อันไหนไม่ใช่ประโยชน์ ไม่ใช่งาน เปิดโอกาสให้ผู้ นะ โลภโกรธหลงมารับจ็อบ ต้องเป็นงานของพุทธะ เป็นสิ่งที่สมควรที่เราต้องมาทำกัน เราเป็นมนุษย์คือผู้เป็นประเสริฐ ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง การบำเพ็ญบุญกุศลนะ ถึงผู้ที่วายชนจากไป ในปัจจุบันนะ ก็มีแต่พิธีกรรมนะ มีแต่ พิธีรีตองต่างๆยังไม่เข้าถึงความหมายแห่งศาสนาที่แท้จริง นะเปิดโอกาสให้ผู้ที่มาบวช มาหากินกับศาสนามารับจ็อบ นะ เรามาช่วยมาร่วมรวมกันเรียกว่าความสมัครสมานสามัคคี มันจึงจะเป็นความดี ที่ช่วยด้วยความจริงใจช่วยด้วยความเสียสละ เรามีการประชุมเนี่ยร่วมกันเนี่ยมันจึงเป็นความดี นะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ทุกคนนะ ต้องมาเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้ง มันจึงเป็นความดี ถ้าเราเอาตัวเอาตน นะเป็นที่ตั้งมันก็เป็นสังฆเภทนะ เกิดความแตกแยกเกิดความแตกร้าว มันเลยต้องมาเดินขบวนนั่งขบวน เหมือนกับพระธรรมกถึกนะ กับพระวินัยธรในครั้งพุทธกาลน้ำขันเดียวก็ทะเลาะกัน เพราะตัวตนเยอะพระพุทธเจ้ามาบอกก็ยังไม่เชื่อไม่ฟัง เหมือนกับประเทศไทยของเราก็เหมือนกันหลายปีก่อนเกือบจะเป็นคอมมิวนิสต์นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาภูมิพลอดุลยเดชนะ ก็บอกว่าต้องยกเลิกตัวตน อย่าไปเอาผิดเอาถูกกับใคร มันยุ่งนะ เพราะเรา ไปมีตัวมีตน อย่างครั้งก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ถืออำนาจบาตรใหญ่ เอาตัวเอาตนนักศึกษา เขาเรียนเขาศึกษาเขาก็รู้ว่าอันนี้มันผิดมันถูกเขาก็มาเดินขบวนกัน ต้องเอาทหารมาจัดการ มีการล้มหายตายจากกันไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เรียกมาฝ่ายโน้นก็มาฝ่ายนี้ก็มา บอกว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดมีแต่ความพินาศประเทศชาติมันไปต่อไม่ได้ เรามาถอยกัน ถอนตัวถอนตน เราจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการ ถ้าเราเอาตัวเอาตนเนี่ย นะ มันไม่ได้เป็นนะ เป็นนักบวชนะถ้าเรายังมีตัวมีตนเราก็เป็นพระไม่ได้ ถ้าเราเอาตัวเอาตนเป็นที่ตั้งนะมันก็เป็นได้แค่สมมุติเป็นแต่งตั้งให้นะ เราต้องเข้าถึงพุทธะ เข้าถึงธรรมะ เข้าถึงสังฆะ ผู้ที่เข้าถึงความดับทุกข์ของตัวเอง เมื่อตัวตน เมื่อตัวเองแก้ตัวเองไม่ได้ เราจะไปแก้คนอื่นได้อย่างไร ทุกท่านทุกคน มาร่วมงานของเทิดภูมิ เข้าใจนะว่า เราต้องมาแก้ที่ตัวเอง เรารู้มากเก่งมาก แต่มันรู้แต่เรื่องของคนอื่น เรื่องของตัวเอง เรายังไม่รู้นะ เราต้องมายกเลิกตัวตนยกเลิกตัวเอง กลับมาหา ความเป็นธรรมกลับมาหาความยุติธรรม ความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติความสุขในการยกเลิกตัวยกเลิกตน นะมันจะมีประโยชน์อะไร ถ้าเรา เรียนมาเพื่อตัวเพื่อตน นักประพฤตินักปฏิบัติธรรมเนี่ย ท่านทำเพื่อที่สุดแห่งกองทุกข์เพื่อไม่มีตัวไม่มีตน ความถูกต้อง มันไม่ได้ตัดออก ไม่ได้เพิ่มเติม ความจริงที่เป็นอริยสัจทั้งสี่คือทุกข์ คือเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ วันหนึ่งคืนหนึ่ง เราต้องรู้จักว่า ชีวิตเราต้องทำอะไร อยู่ไปเพื่ออะไร เราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฝึกนั่งสมาธิหายใจเข้ามีความสุขหายใจออกให้มีความสุข ตอนเช้า เอาสักชั่วโมงหนึ่ง ตอนเย็นก็เอาสักชั่วโมงหนึ่ง หายใจเข้า ไม่มีตัวไม่มีตน ยกเลิกตัวยกเลิกตน มันก็ยังดีนะได้วันหนึ่งวันละชั่วโมงสองชั่วโมง เพื่อเป็นเชื้อเป็นกระแส เราอย่าไปเอาแต่เล่นโทรศัพท์เล่นไลน์อินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊ก ทุกวันนี้นะก็พากันหลงโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กตั้งแต่ เด็กๆจนถึง อากงอาม่าพระเจ้าพระสงฆ์ มันเอาแต่เรื่องของคนอื่นนะ ขุดคุยแต่เรื่องคนอื่น นี่คือเจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าอาวาส เจ้าอารมณ์ เป็นแก๊งเป็นก๊กนะ เราจะไปหา แก๊งที่ไหน หัวหน้าแก๊งอยู่ที่เรานี่แหละ อยู่ที่ตัวเรานี่เอง การบำเพ็ญบุญกุศลตามพระพุทธเจ้าสอน ทุกวันนี้ก็พากันมีแต่พิธีรีตอง ทำไปเพื่อ นะ ทำไปหลงไป ทำให้เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเราเสียเวลามากเกิน นะสิ่งที่ดีต้องทำให้เหมือนกับพิธีหลวงเนี่ย นั่งก็เงียบสงบ ไม่พูดไม่คุยกันพร้อมเพรียงกันไม่นานก็จบ วางดอกไม้จันทร์ แต่มีพิธีรีตองนะ โอ้ยเอาแขกผู้มีเกียรติผูกคดเนคไทใส่สูทนะ มาก็คุยกันเสียงดัง นะพระมาเทศก็ไม่ฟังไม่รู้จะฟังใคร มีแต่แขกผู้มีเกียรติผู้มีเกียรติทรงเกียรตินะ เกียรติมันเยอะเกินนะ กว่าจะถวายผ้าได้กว่าจะถวายอนุได้ หมดไปหลายชั่วโมงนะ ผู้ทรงเกียรติที่แท้จริงคำว่าท่านต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คือผู้ที่มายกเลิกตัวยกเลิกตน เป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้เสียสละ จึงจะเป็นผู้มีเกียรตินะ เราต้องรู้จักตัวจักตน นะ ผู้ที่ยังผูกเนคไทใส่สูทมันไม่ถูกต้อง ถ้ายังไม่ยกเลิกตัวยกเลิกตน นะพิธีของผู้วายชนจัดงานทำไปเสียเวลามากเกิน เราต้องทำด้วยความสมัครสมานสามัคคีให้มันรวดเร็วเรียบร้อย นะทุกวันนี้ นะทุกท่าน ที่ยังมีความหลงนะ มันก็อยากได้หน้าได้ตา อยากเป็นผู้มีเกียรติ ผูกเนคไทใส่สูทให้เขาสรรเสริญให้เขายกย่องนะ มันยังไม่ใช่พุทธะนะ มันยังไม่เป็นธรรมะมันยังไม่ใช่สังฆะ คนเราเนี่ย ปัจจุบันมันก็หลง นะ มันก็เลยหลงจนวันตาย นะ มางานหลงก็ยังมาเพิ่มความหลงให้อีกนะ มางานศพมางานผู้ตายก็ยังมาเอาความตายเป็นความหลง ชีวิตมันเลยไม่มีอะไรกันเลยพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพุทธะท่านให้เห็นประโยชน์ส่วนรวม ที่เราต้องกลับมาพัฒนากายพัฒนาจิตใจ พัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน ครูบาอาจารย์ท่านอนุโมทนา กับครอบครัวของโยมเตี่ยเทิดภูมิใจดี ที่เราเอาความถูกต้องเป็นหลัก สำหรับแขกที่เดินทางไกล ก็เดินทางมาลำบาก เรามาทำเพื่อความดีเพื่อความถูกต้อง ที่ยังพระว่ากันลำบากเนี่ย เพราะตัวตนนะ เพราะมีตัวมีตนเลยไปว่ามันลำบาก ถ้าเราไม่มีตัวไม่มีตนเนี่ยมันไม่มีลำบากนะ เจ้าท่านว่ามันไม่ลำบาก เพราะท่านเป็นผู้ยกเลิกตัวยกเลิกตน พระพุทธเจ้าท่านนอนแค่4 ชั่วโมง ทำประโยชน์ให้กับหมู่มวลมนุษย์ถึง20 ชั่วโมง พระองค์ไม่เคยว่าลำบากนะ เพื่อนของเราเขาก็ตายครั้งเดียว คนเรามันไม่ตายหลายครั้งนะ ดังนั้นเราเสียสละจึงเป็นความถูกต้อง เป็นบุญเป็นกุศลที่จะส่งให้มอบให้กับเตี่ยเทิดภูมิใจดี ที่ท่านลาละสังขารจากพวกเรา ไปอุบัติในคติภพภูมิใดจง รับรู้ในส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ มีความทุกข์ใดอยู่ขอให้ล่วงพ้นเสียจากทุกข์ทั้งปวงนั้น มีความสุขดีอยู่แล้วขอจงประสบพบความสุขยิ่งขึ้นไป ขออำนวยอวยชัย กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อส่งเสริมการประพฤติการปฏิบัติธรรม มีกำลังจิตกำลังใจเข้มแข็งอดทนมีกำลังสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมเห็นธรรมเข้าสู่กระแสแห่งสวรรค์ เข้าสู่กระแสแห่งมรรคผลและนิพพานด้วยกัน ท่านทุกคนเถิด